สปอยแมน
ขอขอบคุณ @black168v2 สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสุดหลอนจากภาพยนตร์เรื่องตายโหงตายเฮี้ยน ที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี 2014 และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่นักศึกษาสาวอย่างแอนที่กำลังฝึกงานอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งใจกลางเมือง และในคืนนี้แอนต้องอยู่ทำงานจนดึกดื่นเพียงลำพัง โดยที่เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนั้นได้กลับบ้านไปกันหมดแล้ว แต่ระหว่างที่แอนกำลังเตรียมตัวจะกลับบ้าน แฟนของเธอที่ชื่อว่าโป๊ปก็ได้โทรเข้ามา แต่เธอกลับเลือกที่จะเมินเฉยและไม่ยอมรับสาย เพราะตัวของเธอนั้นเพิ่งจะจับได้ว่าโป๊ปได้แอบนอกใจเธอไปคุยกับผู้หญิงรุ่นน้องคนหนึ่ง เนื่องจากเพื่อนของเธอได้ส่งรูปมาให้เธอดูก่อนหน้า เมื่อแอนเธอเดินลงมาที่ลานจอดรถ เธอก็กลับไม่เจอกับรถของโป๊ปที่ทุกๆครั้งเขาจะมารอเธออยู่ตรงนี้เพื่อรับเธอกลับบ้าน เธอจึงตัดสินใจไปขึ้นรถตู้เที่ยวสุดท้ายที่กำลังจอดรอผู้โดยสาร โดยที่ตัวของโป๊ปนั้นก็ยังพยายามที่จะโทรหาเธออยู่ตลอด แต่แอนก็ไม่ยอมรับสักที และทันทีที่แอนก้าวขึ้นมาบนรถ เธอก็กลับรู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาแปลกๆ ไม่เพียงเท่านั้นหญิงสาวคนสุดท้ายที่ขึ้นรถตามเธอมา เธอก็กลับร้องไห้ราวกับว่ามีเรื่องเลวร้ายให้เศร้าเสียใจ แอนจึงหยิบโทรศัพท์ที่มีสายเรียกเข้าของแฟนหนุ่มขึ้นมา แต่เธอกลับเลือกที่จะไม่ยอมรับสายของเขาอยู่ดี เธอเพียงแค่ส่งข้อความไปบอกกับโป๊ปเพียงเท่านั้น ว่าเธอในตอนนี้ได้รู้เรื่องที่ตัวของเขานั้นนอกใจเธอแล้ว แต่แล้วจู่ๆมันก็กลับมีข้อความปริศนาเด้งขึ้นมา เมื่อแอนเปิดดู เธอก็ต้องพบกับสติกเกอร์รูปผู้หญิงผมยาวรูปหนึ่ง แอนเธอจึงเมินเฉยและไม่สนใจต่อข้อความนั้นพร้อมกับหยิบหูฟังของเธอขึ้นมาใส่ โดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งมา แอร์เย็นๆบวกกับความเหนื่อยล้าในการทำงานทำให้แอนเธอเผลอหลับไปในตอนไหนก็ไม่รู้ แต่เธอกลับตื่นขึ้นมาในขณะที่รถนั้นจอดอยู่กลางทางด่วน แถมผู้โดยสารคนอื่นๆก็กลับหายไป ไม่เว้นแม้แต่ลุงคนขับ นั่นทำให้แอนที่เห็นแบบนั้น จึงพยายามเดินสำรวจบริเวณนอกรถในทันที แต่เธอก็กลับไม่พบใครเลย จนสายตาของเธอไปสะดุดกับพวงมาลัยแห้งเหี่ยวหลายพวง ที่มันได้ถูกแขวนเอาไว้บนเสาไฟต้นหนึ่งบริเวณนั้น แอนที่กำลังมองด้วยความสงสัยเธอก็ต้องตกใจ เพราะทันทีที่เธอหันมาทางรถตู้ เธอก็กลับพบกับลุงคนขับที่กำลังยืนรออยู่ แอนจึงตะโกนถามลุงคนขับออกไป ว่าลุงนั้นหายไปไหนมาทำไมถึงต้องมาจอดรถอยู่ที่ตรงนี้ด้วย ลุงจึงตอบกลับมาอย่างเรียบเฉย ว่ายางรถนั้นเกิดมีปัญหาขึ้นนิดหน่อยพร้อมกับเดินขึ้นไปนั่งประจำที่บนรถตามเดิม โดยไม่ยอมพูดอะไร ระหว่างที่รถตู้กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแอนก็ได้เอ่ยถามกับลุงคนขับด้วยความสงสัยว่าพวกคนที่นั่งมาด้วยกันเมื่อกี้ตอนนี้ได้หายไปไหนกันหมดแต่มันก็กลับไร้คำตอบจากลุงคนขับกลับมาถึงแม้ว่าเธอจะพยายามถามย้ำแล้วก็ตามลุงคนขับก็ไม่ยอมตอบอยู่ดีแอนจึงคิดว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคงไม่ใช่เรื่องที่ปกติแล้วแบบนี้เธอจึงเลือกที่จะโทรหาโป๊ปในตอนนั้นทันทีแต่เมื่อเขารับสายเขาก็กลับได้ยินแต่เสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ดังออกมาก่อนที่สายจะถูกตัดไปนั่นทำให้หลังจากนั้นแอนก็ไม่สามารถติดต่อโป๊ปได้อีกเลยเธอจึงถ่ายรูปภายในรถตู้ส่งให้เขาดูเพื่อเป็นการบอกกับโป๊ปให้รับรู้ว่าตอนนี้เธอนั้นยังกลับไม่ถึงบ้านแต่เมื่อโป๊ปได้รับข้อความภาพถ่ายภายในรถตู้ก็กลับทำให้เขาต้องตกใจเพราะภาพภาพหนึ่งที่แอนเธอส่งมามันกลับถ่ายติดวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังมองอยู่มาด้วยตัดกลับมาที่แอนในตอนนี้ที่กำลังก้มไปหยิบก้อนไหมพรมสีแดงที่ตกอยู่ขึ้นมาโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าไหมพรมก้อนนั้นเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงด้านหน้าของเธอพร้อมๆกับที่ในตอนนั้นเสียงแจ้งเตือนข้อความของเธอมันก็กลับดังขึ้นและมันจะไม่น่าตกใจเลยถ้าในรูปที่ถูกส่งมาจะไม่ใช่รูปของเธอที่กำลังนั่งอยู่ในรถตู้ตอนนี้ความไม่ปกติที่แอนเธอกำลังเจอก็ได้ทำให้เธอนั้นเริ่มรู้สึกกลัวมากขึ้นเธอจึงรีบขยับตัวมานั่งเบาะที่ติดกับประตูและตะโกนขอให้ลุงคนขับที่กำลังขับอยู่จอดรถให้เธอลงเดี๋ยวนี้แต่แล้วไม่นานแอนก็กลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังนั่งทับใครอยู่ขึ้นมาพอดีจนเมื่อเธอหันไปเธอก็กลับต้องเจอกับใบหน้าซีดเผือดของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจ้องมองเธออยู่ด้วยสายตาที่อาฆาตจนทำให้แอนเธอต้องกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวและพยายามที่จะหาทางหนีออกไปจากรถให้ได้ในตอนนั้นทันที ย้อนกลับไปตอนแอนเธอเริ่มเข้ามาฝึกงานใหม่ๆแอนรู้ดีว่าในตอนนั้นโป๊ปเขามีแฟนอยู่แล้วแต่เธอก็ยังเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าแฟนของเขานั้นจะรู้สึกอย่างไร จนวันหนึ่งความเจ้าชู้ของโป๊ปก็ได้ทำให้แฟนของเขาเสียใจเป็นอย่างมากและตัดสินใจบอกเลิกกับเขาในทันทีหลังจากที่ได้รู้เรื่องพร้อมกับเดินหนีเขาขึ้นรถตู้กลับบ้านไปในตอนนั้นทันทีแต่แล้วเธอก็กลับไม่ถึงบ้านเพราะรถตู้คันนั้นที่เธอขึ้นดันประสบอุบัติเหตุตกจากสะพานจนทำให้คนบนรถเสียชีวิตแทบทั้งหมดและภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็ได้วนกลับเข้ามาในความทรงจำของแอนเธออีกครั้งเพราะเธอเองที่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุในคืนนั้นทั้งหมดจึงทำให้เธอต้องพบเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวทั้งหมดในวันนี้ วิญญาณของผีตายโหงที่เสียชีวิตบนรถตู้วันนั้นได้พยายามพุ่งตัวเข้ามาหาแอนด้วยความอาฆาตแอนที่กำลังหวาดกลัวกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเธอก็ต้องกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อรถตู้ได้เสียหลักพุ่งตกสะพานอย่างแรงจนรถเสียหายยับเยิน เมื่อได้สติแอนจึงรีบพาร่างของตัวเองที่กำลังบาดเจ็บออกมาจากรถแต่ดูเหมือนว่าความแค้นของเหล่าผีตายโหงจะยังไม่ยอมหยุดเพราะในจังหวะนั้นเองกลับมีรถเก๋งพุ่งลงมาหาร่างของแอนเธออย่างแรงจนทำให้เธอดับคาที่และรถเก๋งคันนั้นที่ตกลงมาก็ไม่ใช่รถของใครเพราะมันคือรถของโป๊ปที่ถูกวิญญาณของแฟนสาวของตัวเองตามหลอกหลอนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุตกสะพานลงมาจนดับคาที่ตามกันไปอีกคน เริ่มเรื่องที่หนุ่มวัยรุ่นตัวแสบสองคนที่ชื่อบิ๊กกับหน่องที่กำลังคึกคะนองอยากลองเที่ยวสถานบริการดูเป็นครั้งแรกจนทั้งสองได้รับคำชวนจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อแบงค์ว่าให้ลองมาเที่ยวสถานที่ลับในท่าล้อซอย9ด้วยกันดูแล้วมีหรือที่ทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นจะยอมพลาดคำชวนจากแบงค์ เมื่อทั้งสองมาถึงจุดที่ได้นัดกับแบงค์เอาไว้พวกเขาก็กลับรู้สึกขนลุกกับบรรยากาศที่ชวนน่ากลัวภายนอกแต่แล้วในตอนนั้นแบงค์ที่โผล่เข้ามาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงก็ได้ลากทั้งสองให้เข้าไปข้างในด้วยกันในตอนนั้นทันทีโดยไม่ทันตั้งตัวและทันทีที่เข้ามาถึงด้านในทั้งสองก็ต้องตกตะลึงกับความใหญ่โตของที่นี่ซึ่งภายในกับภายนอกนั้นบรรยากาศมันช่างดูต่างกันลิบลับเลยระหว่างที่ทั้งสองกำลังตื่นเต้นคนคุมสถานที่ที่ชื่อว่าแจ๊ดก็ได้เดินเข้ามาทักทายพวกเขาด้วยท่าทางที่ดูนักเลงแบงค์จึงรีบบอกให้แจ๊ดพาหญิงสาวเบอร์16มาให้เขาทีเพราะตัวของเขาที่เคยมาที่นี่ได้เล็งเธอเอาไว้ตั้งนานแล้วนั่นทำให้แจ๊ดที่ได้ยินแบบนั้นตอบกลับมาว่าเป็นไปไม่ได้เพราะสาวสวยเบอร์16ที่ชื่อดาวเธอคือตัวท็อปประจำที่แห่งนี้และมีแขกหลายๆคนจองเอาไว้มากมายแต่ถ้ามึงอยากได้มึงต้องประมูลแข่งกับคนอื่นเอาเท่านั้น แต่แล้วในจังหวะนั้นแม่เล้าร่างใหญ่ก็ได้เดินเข้ามาหาทั้งสามพร้อมกับแสดงสีหน้าหงุดหงิดขึ้นมาในทันทีเมื่อแบงค์ได้เอ่ยถามถึงสาวสวยเบอร์16ที่เขาต้องการเพราะเธอเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในตู้กระจกในตอนนี้แต่แล้วไม่นานหญิงสาวผิวขาวหน้าตาดีในชุดเดรสสีแดงก็ได้ถูกพาตัวออกมาให้ทั้งสามคนได้เห็นและความงามจากเธอก็ได้ทำให้ทั้งสามที่ได้เห็นแบบนั้นมีอาการตกตะลึงต่างจากเธอที่มีแต่สีหน้าเศร้าหมองพร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้าอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ทั้งสามได้ตกลงกับแม่เล้าสำเร็จทั้งสามก็ได้พากันเดินไปที่ห้องเพื่อรอให้แม่เล้าส่งตัวของดาวเข้ามาให้แต่แล้วระหว่างนั้นบิ๊กกับหน่องก็เกิดได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนนี้มันได้ดังออกมาจากทางห้องที่อยู่ใกล้ๆกับทั้งสองและทันทีที่ประตูห้องนั้นถูกเปิดออกทั้งสองก็ต้องตกใจกับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าเนื่องจากเธอในตอนนี้ได้ถูกมัดมือเอาไว้ที่หัวเตียงเพื่อบังคับให้ต้องยอมทำงานนั่นจึงทำให้ทั้งสองคนที่ได้เห็นแบบนั้นเกิดความสงสารพร้อมกับบอกให้แบงค์พาพวกเขาออกไปจากที่นี่ในทันทีเพราะพวกเขาในตอนนี้ไม่อยากจะอยู่เที่ยวที่นี่ต่อไปแล้วแต่แบงค์ที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับพูดเกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองยอมเปลี่ยนใจจนทั้งสองเริ่มคล้อยตามและตกลงที่จะดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ เมื่อแม่เล้าร่างใหญ่ได้เดินพาดาวมาส่งให้กับทั้งสามบิ๊กและหน่องจึงเตรียมพร้อมปลดเสื้อผ้าของตัวเองที่ใส่อยู่ในทันทีแต่แล้วไม่นานทั้งสองก็ต้องตกใจกับสิ่งที่แบงค์กำลังทำเมื่อแบงค์ในตอนนั้นได้จูงมือพาดาวออกจากห้องเพื่อเตรียมตัวที่จะหนีดาวจึงได้เข้ามาอ้อนวอนพร้อมกับขอให้ทั้งสองคนนั้นช่วยเธอทีเพราะเธอและน้องๆอีกหลายคนถูกหลอกให้มาทำงานที่นี่อย่างไม่เต็มใจนั่นทำให้บิ๊กกับหน่องคิดว่านี่อาจไม่ใช่ความคิดที่ดีมากนักเพราะเดี๋ยวพวกเราจะถูกพวกแมงดาที่คุมอยู่กระทืบตายเอาได้แต่แบงค์ที่ได้ยินคำเตือนแบบนั้นก็ยังยืนกรานเพราะแบงค์เกิดหลงรักในตัวของดาวมานานแล้วจึงพร้อมที่จะช่วยเธออย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าโชคมันจะไม่ค่อยเข้าข้างบิ๊กกับหน่องสักเท่าไหร่เพราะทันทีที่พวกเขาคิดจะหนีตามแบงค์และดาวออกไปพวกเขาก็ต้องเจอกับแจ๊ดแมงดาม่านนักเลงที่กำลังยืนมองทั้งสองอยู่อย่างจับพิรุธทั้งสองจึงได้วางแผนขึ้นเตียงและทำเหมือนกำลังบะบะกันอยู่เพื่อตบตาแต่แมงดาอย่างแจ๊ดที่เปิดประตูห้องเข้ามาเขาก็ไม่ได้โง่อย่างที่ทั้งสองคิดแจ๊ดจึงจับทั้งสองคนออกมาถามด้วยความโกรธว่าตอนนี้ไอ้แบงค์มันได้พาดาวหนีออกไปทางไหนแต่ทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับตอบว่าพวกเขาก็ไม่รู้นั่นทำให้แจ๊ดที่กำลังฟังอยู่สั่งลูกน้องให้มัดทั้งสองเอาไว้เพื่อไม่ให้หนีออกไปได้ แต่แล้วก็กลับเป็นตัวของแจ๊ดด้วยอีกคนที่โดนลูกน้องที่สั่งไปเมื่อกี้ใส่กุญแจมือติดไว้กับบิ๊กและหน่องเพราะลูกน้องคิดว่าแจ๊ดต้องสมรู้กับแบงค์ด้วยแน่ๆจึงจับแจ๊ดรวมเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มออกตามล่าดาวและแบงค์ในที่อื่นๆต่อไป ในระหว่างที่ทั้งสามกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าจะเอายังไงบิ๊กก็ได้เปิดอ่านข้อความจากไลน์ที่แบงค์ส่งมาว่าเขาในตอนนี้ได้แอบลงไปอยู่ในท่อระบายน้ำด้านหลังของร้านแล้วเมื่อรู้อย่างนั้นแจ๊ดจึงได้พาทั้งสองเดินตรงไปยังท่อระบายน้ำด้านหลังทันทีแต่เมื่อทั้งสามตัดสินใจลงไปความมืดบวกกับกลิ่นที่เน่าเหม็นภายในท่อก็ได้ทำให้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้น้องจึงบอกให้บิ๊กเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาและทันทีที่แสงไฟฉายสว่างขึ้นมันก็กลับปรากฏร่างของหญิงสาวมากมายที่นอนกองกันอยู่พร้อมกับกลิ่นที่มาจากการเน่าเปื่อยของซากศพที่ไม่รู้ว่าพวกเธอได้ตายกันมานานมากแค่ไหนแต่สิ่งที่สะดุดตาจนทำให้ทั้งสามคนนั้นต้องตกใจก็คือร่างของผู้หญิงสวมชุดแดงที่มีหมายเลข16ติดอยู่บนที่หน้าอก นั่นทำให้บิ๊กและหน่องที่เห็นแบบนั้นจึงตัดสินใจลากแจ๊ดให้เดินเข้าไปดูด้วยกันไกลๆและทันทีที่ทั้งสามคนได้เห็นใบหน้าพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าร่างที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่นั้นมันคือศพของดาวหน่องจึงไม่รอช้าที่จะรีบโทรศัพท์ไปหาแบงค์ในทันทีแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ที่ดังออกมาจากทางด้านหลังก็ทำให้พวกเขาที่เห็นแบบนั้นรับรู้ได้ว่าแบงค์เพื่อนของพวกเขาในตอนนี้ได้ตายไปแล้วเหมือนกันทั้งสามจึงรีบพาตัวเองปีนขึ้นมาเพื่อหวังจะออกไปจากที่นี่แต่บรรยากาศรอบๆที่เคยมีแสงสีในตอนนี้มันก็กลับเปลี่ยนไปเป็นสถานที่ร้างๆที่ดูไม่ต่างจากหนังสยองขวัญแต่แล้วในจังหวะนั้นมันก็กลับมีภาพเหตุการณ์บางอย่างถูกฉายให้ทั้งสามคนได้ดู ซึ่งมันคือภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและคนที่โดนแม่เล้าสั่งเก็บก็ไม่ได้มีเพียงแค่แบงก์กับดาวเพียงเท่านั้นแต่มันกลับมีแจ๊ดอยู่ในนั้นด้วยที่ได้สมรู้ร่วมคิดกับแบงก์จนทำให้ถูกแม่เล้าสั่งเก็บตามไปด้วยอีกคนความโหดเหี้ยมที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ได้ทำให้ทั้งสามนั้นเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแต่ที่น่ากลัวมากที่สุดก็คงจะเป็นแจ๊ดที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้ตายไปตั้งนานแล้วและระหว่างที่บิ๊กกับหน่องกำลังหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอร่างของแม่เล้าที่กลายมาเป็นวิญญาณสุดสยองก็ได้พุ่งตัวเข้ามาบีบคอของแจ๊ดเขาด้วยความอาฆาตแต่แล้วระหว่างที่ทั้งสามกำลังพากันหนีออกมาจากผีแม่เล้าความสยองของสถานที่แห่งนี้มันก็กลับทวีคูณมากยิ่งขึ้นทั้งวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกทรมานให้ทำงานและยังไม่สามารถหลุดพ้นไปจากที่นี่ได้ไหนจะเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างโหยหวนที่ได้ดังขึ้นมาให้พวกเขานั้นหลอนอยู่ตลอดสุดท้ายแม้ว่าบิ๊กกับหน่องจะหลุดรอดออกมาได้จนถึงประตูด้านหน้าแต่ทั้งสองก็กลับโชคร้ายที่ไม่สามารถเปิดประตูบานนั้นได้ด้วยแรงอาฆาตที่พวกวิญญาณของผู้หญิงมีต่อผู้ชายที่ได้เข้ามาในที่แห่งนี้ทุกๆคน เริ่มเรื่องที่นักดนตรีหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่ได้มาติดต่อขอเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมือง ค่ำคืนที่บรรยากาศในโรงแรมนั้นดูค่อนข้างเงียบงันและไร้ซึ่งผู้คนที่จะเข้ามาใช้บริการที่พักในเวลาแบบนี้เมื่อเข้ามาถึงห้องพักเขาก็ต้องตกใจกับสภาพของห้องที่ค่อนข้างจะดูเก่าแต่ร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันก็ได้ทำให้เขาที่เห็นแบบนั้นเลือกที่จะเข้าไปอาบน้ำก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใด แต่ขณะที่ชายหนุ่มเขากำลังอาบน้ำใกล้จะเสร็จเขาก็กลับได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะประตูห้องของเขาอย่างแรงเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาจึงตะโกนขานรับออกไปแถมเมื่อออกมาดูมันก็กลับไร้วี่แววของคนที่มาเคาะประตูของเขาในเมื่อกี้ เมื่อกลับเข้ามาในห้องเขาก็กลับรู้สึกว่าแอร์ในห้องที่เขาเปิดไว้มันมีอาการติดๆดับๆเองอยู่ตลอดตั้งแต่ที่ได้เข้ามาเขาจึงรีบโทรศัพท์ไปแจ้งให้คนดูแลขึ้นมาช่วยเช็คแอร์ให้แต่มันก็กลับไม่มีใครสักคนพูดตอบกลับมาเลยทั้งๆที่มีคนรับสายชายหนุ่มจึงวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะพร้อมกับรีบเดินออกมาที่เคาน์เตอร์ในตอนนั้นทันทีแต่ที่เคาน์เตอร์ในตอนนี้มันก็กลับไม่มีใครเฝ้าอยู่เลยสักคน แถมขณะที่เขากำลังมองหาคนดูแลชายหนุ่มก็ยังได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังออกมาจากโทรศัพท์ แต่เมื่อเขายกโทรศัพท์แนบหูมันก็กลับมีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังออกมาจากปลายสายเสียงร้องที่แสดงถึงความกลัวและความเจ็บปวดพร้อมกับบอกให้ใครก็ได้ที่ได้ยินเสียงนี้นั้นช่วยเธอด้วย นั่นทำให้ชายหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นตกใจขึ้นมาเป็นอย่างมากโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้ที่ด้านหลังของเขาได้มีอะไรบางอย่างกำลังยืนจ้องมองอยู่ จนเมื่อชายหนุ่มกลับมาถึงห้องเขาก็กลับพบว่าข้าวของภายในห้องของเขานั้นถูกใครบางคนเข้ามารื้อค้นจนกระจัดกระจายเต็มไปหมดแต่ระหว่างที่เขากำลังมองหาคนที่เข้ามาทำแบบนี้ร่างของผู้หญิงที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครก็ได้พุ่งตัวเข้ามาหาเขาจนทำให้เขาต้องตกใจแต่เมื่อได้สติมันก็กลับไม่มีภาพของหญิงสาวที่เขาเห็นเมื่อกี้อยู่แล้วเขาจึงตัดสินใจกลับเข้าไปนอนในห้องนั้นอีกครั้งโดยที่คิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้อาจเป็นอาการของเขาที่ตาฝาดเพียงเท่านั้นเนื่องจากไม่ได้พักผ่อน กลางดึกในคืนนั้นระหว่างที่ชายหนุ่มเขากำลังนอนหลับเขาก็กลับต้องตะโกนร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวเมื่อมันมีร่างของผู้หญิงคนนั้นได้ยืนจ้องมองมาที่ตัวของเขาอยู่ในมุมมืดความกลัวเริ่มทำให้เขาเกิดอาการสติแตกและพยายามวิ่งหนีออกจากโรงแรมแห่งนี้อย่างสุดชีวิตแต่เขาก็ไม่สามารถจะหนีเธอคนนั้นออกไปได้แถมเธอคนนั้นยังได้เข้ามาบีบที่คอของเขาอย่างรุนแรงอย่างกับต้องการระบายความเครียดแค้นทั้งหมดที่มีของเธอลงไปชายหนุ่มในตอนนั้นที่พยายามไขว่คว้าหาที่ยึดเหนี่ยวเพื่อไม่ให้ตัวเองตกบันไดแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการเพราะสุดท้ายเขาก็ต้องจบชีวิตลงณที่บันไดแห่งนี้เหมือนดั่งเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในที่แห่งนี้มาแล้วก่อนหน้า ย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องราวน่ากลัวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่ซื้อบริการหญิงสาวเพื่อให้เธอมานอนกับเขาด้วยกันในคืนนั้นหญิงสาวที่เห็นภาพลักษณ์ของชายหนุ่มนั้นช่างดูดีจนทำให้เธอรู้สึกค่อนข้างพอใจและไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีขึ้นกับเธอได้แต่แล้วความต้องการและความหื่นกระหายของหนุ่มหล่อก็ได้ทำให้กิจกรรมที่กำลังมีอยู่ดูรุนแรงขึ้นจนทำให้เธอนั้นเกิดรู้สึกทนไม่ไหวเธอจึงพยายามบอกให้เขาหยุดและรีบผลักเขาออกไปหญิงสาวที่ไม่สามารถทนกับความเจ็บปวดนี้ได้เธอจึงเอื้อมไปคว้าโทรศัพท์มาฟาดไปที่หัวของเขาในทันทีก่อนที่จะรีบพาตัวเองวิ่งหนีหนุ่มหล่อออกจากห้องนี้ไป เลือดที่เปื้อนมากมายก็ได้ทำให้หนุ่มหล่อนั้นเกิดรู้สึกโมโหเธอเป็นอย่างมากเขาไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งตามเธอออกไปเพราะเขาในตอนนี้ขาดสติจนควบคุมตัวของเขาเองไว้ไม่ได้อีกแล้วตัดมาที่หญิงสาวที่กำลังวิ่งหนีและพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ที่อยู่ที่นี่แต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่ค่อยเข้าข้างตัวของเธอสักเท่าไหร่เพราะโรงแรมเก่าๆแห่งนี้แทบจะไม่มีใครเลยที่เข้ามาใช้บริการ และในจังหวะที่เธอกำลังจะก้าวเท้าลงบันไดเธอก็กลับถูกชายหนุ่มกระชากตัวของเธอลังไว้สักก่อนก่อนที่เขาจะผลักร่างของเธอให้ตกบันไดลงไปต่อหน้าต่อตาจนเธอแน่นิ่งไป และในคืนนั้นก็เป็นคืนเดียวกันกับที่หนุ่มนักดนตรีได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอแทบทั้งหมดพอหญิงสาวผู้ตายเคยได้พบกับหนุ่มนักดนตรีคนนี้มาแล้วก่อนหน้าและในคืนนั้นทั้งสองก็ได้สบตากันก่อนที่จะมีความรู้สึกแอบชอบกันแต่ชายหนุ่มกลับเลือกตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปช่วยเธอพร้อมกับเลือกที่จะเดินหนีออกไปให้พ้นจากโรงแรมในคืนนั้นจนเป็นเหตุให้หญิงสาวต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายและพรากชีวิตของเธอไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ แต่ความเลวร้ายของฆาตกรก็ยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้นเพราะเขาต้องการทำลายหลักฐานจึงนำศพของเธอไปยัดใส่ไว้ในช่องหลังตู้แอร์เช่นเดียวกับตอนที่ได้พบศพของหนุ่มนักดนตรีที่ถูกกักขังและจองจำไว้อยู่ในที่ที่เดียวกันกับเธอด้วยเหมือนกัน เริ่มเรื่องที่หนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่ชื่อนนท์ที่ได้ตัดสินใจสึกออกจากผ้าเหลืองด้วยตัวของเขาเองด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาร้อนใจจนไม่อาจทนอยู่ในคราบผ้าเหลืองนี้ต่อไปได้ จนหลายอาทิตย์ต่อมานนท์ที่กำลังนั่งร่วมวงอยู่กับเพื่อนเขาอีกสองคนก็ได้ถูกหนึ่งในนั้นถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าที่มาหาพวกกูในวันนี้เนี่ยมึงคงอกหักจากพลอยมาอีกแล้วใช่ไหมเพราะทั้งสองเห็นว่านนท์ค่อนข้างที่จะเงียบและดูทุกข์ใจทั้งสองจึงคิดว่านนท์อาจจะกำลังเสียใจที่เพิ่งเลิกกับแฟนของเขามาก็ได้ แต่แล้วนนท์ก็กลับพูดบางอย่างออกมาจนทำให้ทั้งสองต้องตกใจว่าพลอยที่เป็นแฟนของเขาในตอนนี้เธอได้ตายไปแล้วทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นจึงมองหน้านนท์และถามออกไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นและพลอยเธอตายได้อย่างไรนนท์จึงตอบทั้งสองออกมาทั้งน้ำตาว่าเขาก็ไม่รู้เพราะหลังจากที่ทะเลาะกันและเข้านอนตื่นมาก็กลับพบว่าร่างไร้วิญญาณของพลอยเธอได้นอนแน่นิ่งไปซะแล้วทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับไม่เชื่อนนท์และคิดว่านนท์จะต้องเป็นคนทำร้ายพลอยเธอแน่ๆแต่นนท์ก็ยังยืนยันด้วยใบหน้าที่ดูนิ่งๆว่าตัวของเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายพลอยเลยตั้งแต่ที่ได้คบกันมา แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังสับสนนนท์ก็กลับขอให้ทั้งสองช่วยไปยกกล่องใบหนึ่งลงจากท้ายรถของเขาให้ทีทั้งสองจึงพากันไปยกโดยที่ไม่ได้ถามออกไปว่ากล่องหนักๆใบนี้มันคือกล่องอะไรหรือใส่อะไรเอาไว้แต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังช่วยกันยกกล่องเดินตามนนท์ไปมันก็กลับมีบางอย่างทะลุกล่องออกมาจนทำให้ทั้งสองต้องสะดุ้งเพราะสิ่งที่ทะลุออกมามันคือร่างของพลอยที่เป็นแฟนนนท์ที่ในตอนนี้เธอแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมที่เคยสวยเลยแม้แต่น้อยนั่นทำให้ทั้งสองต้องลงไปนั่งกอดกันด้วยความกลัวพร้อมกับเริ่มตัวสั่นกับสิ่งที่เจอเพราะไม่คิดว่านนท์จะพาร่างของพลอยที่ตายไปแล้วใส่กล่องติดมาด้วย ต่างจากนนท์ที่ไม่ได้มีความกลัวหรือรังเกียจเลยแม้แต่น้อยเขาอุ้มร่างของพลอยขึ้นมาอย่างเบามือพร้อมกับนำร่างของเธอไปใส่กล่องไว้เหมือนเดิมก่อนที่ทั้งสามจะพากันเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อหาทางออกกับเรื่องนี้หลังจากนั้น กลางดึกคืนนั้นขณะที่นนท์กำลังนอนหลับอยู่เขาก็ได้ฝันย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตของเขาที่เคยรักกันกับพลอยอดีตที่ทั้งสองเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่แล้วภาพของพลอยที่กำลังทรมานก็ได้ทำให้นนท์ถึงกับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจนนท์ที่ตั้งสติได้จึงรีบลุกเดินไปหาเพื่อนของเขาทั้งสองในทันทีแต่แล้วระหว่างนั้นจู่ๆไฟในบ้านทั้งหมดมันก็กลับดับลงพร้อมกับพลอยที่โผล่ออกมาจนทำให้นนท์นั้นต้องหวาดกลัวเมื่อวิ่งลงมาถึงด้านล่างนนท์ก็ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังนั่งก้มหน้าก้มตาและไม่พูดไม่จา นนท์จึงค่อยๆก้มหน้าลงไปดูแต่แล้วเขาก็ต้องตกใจขึ้นอย่างสุดขีดเมื่อภาพที่เห็นคือใบหน้าของพลอยที่ได้พุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความอาฆาตแถมเพื่อนของเขายังได้ทำเรื่องที่นนท์นั้นคาดไม่ถึงอีกด้วยเมื่อเพื่อนได้หยิบของมีคมบางอย่างขึ้นมาพร้อมกับกรีดลงไปที่ฟันของตัวเองจนทำให้เกิดเสียงเสียดสีนั่นทำให้นนท์ที่เห็นแบบนั้นได้แต่มองด้วยความตกใจเพราะเขาไม่รู้ว่าการกระทำของเพื่อนนั้นมันมีสาเหตุมาจากพลอยนนท์ที่รีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ได้สนใจเพื่อนก็ได้เจอกับเพื่อนอีกคนที่กำลังเดินกลับเข้ามาที่บ้านแต่นนท์กลับไม่เชื่อว่านี่คือเพื่อนของเขาจริงๆเขาจึงหยิบไม้ฟาดไปที่หัวของเพื่อนคนนั้นในทันทีจนทำให้เพื่อนของเขาเกิดหัวแตกจนนอนล้มสลบไป จนเช้าวันต่อมาความโกรธเคืองของนนท์ที่ถูกพลอยตามหลอกหลอนก็ได้ทำให้เขาพาร่างของเธอมาจอดอยู่ในที่ที่ไร้ซึ่งผู้คนก่อนที่เขาจะพยายามลากกล่องใบนั้นที่มีเธออยู่เข้าไปในป่าแต่ขณะที่เขากำลังจะลงมือจุดไฟเผาเพื่อจบเรื่องทุกอย่างพลอยที่ไม่ยอมก็ได้เข้ามากระชากนนท์ให้ออกไปจากตรงนั้นด้วยความรุนแรงนนท์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงหวาดกลัวพลอยขึ้นมาเป็นอย่างมากพร้อมกับรีบวิ่งหนีเธอออกไปจากตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิตแต่นนท์ที่วิ่งไม่ระวังกลับต้องสะดุดล้มจนทำให้กระดูกแขนของเขาหักและสภาพของนนท์ที่กำลังทรมานก็ได้ตกอยู่ในสายตาของพลอยเธอนั้นแทบจะตลอดเวลาแต่แรงอาฆาตของพลอยกลับไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเมื่อนนท์ได้ถูกพลอยลากตัวเข้าไปในป่าลึกอย่างทุลักทุเลและถูกทำให้ขาดอากาศหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาเกือบทนไม่ไหวเพราะสิ่งที่เขาได้ทำกับพลอยเอาไว้มันหนักหนากว่าที่เขากำลังเจออยู่ในตอนนี้อย่างมากและเจ็บปวดจนอยากให้ความทรมานเหล่านั้นสื่อถึงนนท์ที่ได้ทำกับเธอให้รับรู้ด้วยเหมือนกัน นนท์ในตอนนี้ที่แทบจะทนแบกรับความเจ็บปวดในครั้งนี้ไม่ไหวแต่สุดท้ายเขาก็ได้พาตัวเองกลับไปที่กล่องใบนั้นอีกครั้งเพื่อตัดสินใจที่จะจบเรื่องทุกอย่างที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ตอนที่ได้ลากร่างของพลอยเธอเข้ามา ย้อนกลับไปก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นขณะที่นนท์กำลังบวชอยู่เขาได้ถูกพลอยเข้ามาลบเล้าให้สึกออกมาอยู่กับเธอแทบทุกวันเพราะพลอยนั้นไม่สามารถอยู่กับความเหงาเพียงลำพังโดยที่ไม่มีนนท์ได้นนท์จึงยอมที่จะสึกออกมาเพียงเพราะคำว่ารักเพียงคำเดียวแต่แล้วไม่นานเขาก็กลับได้รู้อะไรบางอย่างว่าพลอยนั้นยังไม่เลิกทำอาชีพผู้หญิงกลางคืนเลยเนื่องจากก่อนหน้านั้นทั้งสองเคยคุยและเคลียร์กันแล้วว่าพลอยจะเลิกพลอยที่อดทนอดกลั้นกับความรู้สึกทุกอย่างมานานจึงได้ระบายออกมาด้วยความเสียใจว่าถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ตอนที่นนท์ไม่อยู่เราทั้งคู่จะอยู่อย่างไรและเธอจะเอาอะไรกินแถมเด็กในท้องเธอก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกของใครเพราะเธอก็จำไม่ได้ความสัมพันธ์ของทั้งสองในตอนนี้มันแทบจะไม่เหลือความไว้ใจอยู่อีกแล้วแต่นนท์ที่ไม่ยอมให้พลอยจากไปจนเป็นเหตุให้เขาลงมือทำร้ายเธออย่างหน้ามืดตามัวเพราะความรักและความหึงหวงที่เขานั้นมีให้เธอ ตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่ในขณะที่นนท์กำลังพาตัวเองขับรถออกมาจากป่านั่นแรงอาฆาตของพลอยเธอก็ยังไม่จบไม่สิ้นเมื่อเธอได้พุ่งลงมาที่รถของนนท์จนทำให้รถต้องเกิดอุบัติเหตุอย่างแรง จากนั้นนนท์ก็ได้ถูกจับเพื่อรับโทษในสิ่งที่เขาได้ก่อเอาไว้มากมายและในห้องขังที่แทบจะไม่มีแสงไฟเขาก็ได้มองเห็นใครคนหนึ่งในมุมมืดอย่างชัดเจนเมื่อภาพของพลอยที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าได้บอกกับนนท์ว่าเธอนั้นรักเขามากและเธออยู่คนเดียวไม่ได้สัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเธอจะทำมันให้เป็นเรื่องจริงเธอจะพานนท์ไปอยู่กับเธอด้วยและพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อตอนว่าทุบกรรมความรักความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันมากเกินไปถ้ายื้อก็มีแต่จะยิ่งทำให้เจ็บปวดและทุกข์ใจกันทั้งสองฝ่ายบางทีถ้าเราเลือกที่จะปล่อยมือจากกันไปคนละทางโดยที่ไม่ทำร้ายกันมันอาจจะยังคงรักษาความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันต่อไปได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ